ส่วนในกลิ่นของเขานะคะ กลิ่นของเขาเนี่ยฉีดครั้งแรกนะคะ นีน่ามีความรู้สึกว่านีน่าหลงรักตัวเอง นีน่าอยากจะร่วมรักตัวเองมากนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของนีน่าสีสปินไลฟ์สไตล์วันนี้นะคะนีน่าก็จะมาเปิดกลุ่เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นกลุ่น้ำหอมนั่นเองนะคะ ซึ่งนีน่าจะเรียงอันดับตั้งแต่อันดับที่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะคะว่าชอบอันไหนมากที่สุดเป็นอันดับสุดท้ายเนาะซึ่งการซื้อน้ำหอมของนีน่านะคะก็เป็นอะไรที่อย่างที่บอกนะคะการเลือกน้ำหอมเป็นอะไรที่ส่วนตัวมากนะคะน้ำหอมเป็นอะไรที่ บ่งบอกถึงลักษณะและรสนิยมของบุคคลนั้นๆนะคะเดี๋ยวมาดูตัวแรกกันเลยนะคะตัวแรกที่นีน่าจะพูดถึงนะคะก็คืออของบูการีนะคะ ยี่ห้อกลิ่นจัสมินนอนะคะซึ่งแบรนด์นี้เป็นของประเทศ อิตาลีนะคะขวดของเขาก็จะเป็นขวดสีดำดูหรูและแพงส่วนฝาของเขาก็จะเป็นฝาสีทองนะคะซึ่งน้ำหนักของขวดนี้ไม่ได้หนักมากนะคะในส่วนของกลิ่นนะคะกลิ่นของเขาเนี่ยนีน่าคิดว่ากลิ่นนี้เนี่ย เหมาะสำหรับคนที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะความรู้สึกเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะไม่ได้เอาอะไรจาก บทเรียนอื่นๆมามันเป็นความรู้สึกที่ดมกลิ่นแล้ว บ่งบอกได้นะคะ ซึ่งกลิ่นของเขานะคะติดทนนานอ่าเป็นกลิ่นดอกมะลินะคะอ่าซึ่งรุ่นนี้ที่เขาทำออกมาเขาปรับปรุงใหม่ เป็นอะไรที่ให้ความรู้สึก หวานแน่นนะคะ กลิ่นคือเวลาได้กลิ่นเนี่ยคือเหมือนแบบ อยากรู้อยากไปสัมผัส ชวนให้ ชวนให้หลงอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับกลิ่นนี้ที่นีน่าคิด ว่าเป็นแบบนั้นนะคะ อ่าซึ่งครั้งแรกนะคะที่นีน่าได้กลิ่นนี้นะคะจากคนที่นีน่ารู้จักนะคะเป็นผู้หญิงซึ่งเป็นวัยทำงาน อ่านีน่าก็เลยถามนะคะว่าทำไมหอมจังเลยกลิ่นตัวเนี่ยใช้น้ำหอมใช้น้ำหอมยี่ห้อไหนนะคะแกก็เลยบอกนีน่าว่านี่แกใช้ขวดนี้นะคะแกก็โชว์ให้ดูด้วยนะคะก็คือไปบ้านแกด้วยนะคะ นีน่าก็เลยไปไปดมมาก่อนนะคะแล้วก็ตัดสินใจซื้อเลยนะคะเพราะว่าชอบจริงๆนะคะไม่ต้องไม่ต้องทาเยอะหมายถึงว่าไม่ต้องฉีดเยอะนะคะกลิ่นเขาค่อนข้างจะแรงนะคะ ติดทนนาน ซึ่งเป็นอะไรที่ สามารถฉีดได้ตลอดทั้งปีนะคะส่วนมากนี้น่าจะฉีดกลิ่นนี้เฉพาะตอนค่ำคืนออกไปดินเนอร์อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งก็จัดให้เป็นอันดับที่ห้านะคะ อุ้ยอันนี้ ต่อไปนะคะ อันดับที่สี่นะคะ เป็นของ Armani นะคะ เอส ไอ อ่านว่า C หรือเปล่านะคะ ไม่แน่นะคะ เป็นลักษณะขวดของเขานะคะ เป็นขวดแก้วซึ่งมีความหนักนะคะ ส่วนฝาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็โดยทั่วๆไปก็เหมือนเหมือนกันหมดนะคะ ส่วนกลิ่นของเขานะคะ ก็จะเป็นกลิ่นออก กลิ่นวานิลา มีกลิ่นของดอกไม้ มีความรู้สึกแบบ หวาน คือเป็นลักษณะเหมือนแบบ เหมาะสำหรับผู้หญิงที่มีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวเองนะคะ หวานฉ่ำ สามารถฉีดได้ตลอดทั้งปีนะคะ ไม่ว่ากลางวันหรือว่ากลางคืน คือเหมาะสำหรับ สาวๆโดยทั่วไปนะคะ คือน่าจะใช้ได้ ทุกเพศทุกวัย กลิ่นของเขาก็ติดทนนานนะคะ ขวดนี้ก็เป็นขวดที่สองแล้วนะคะ ที่นีน่าใช้ คือมันจะให้ความรู้สึกที่ ที่น่าสัมผัสนะคะ สำหรับกลิ่นนี้ก็เป็นอะไรที่ ลองดูนะคะ เผื่อใครสนใจกลิ่นนี้นะคะ นีน่าคิดว่าหลายๆคนก็คงชอบนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ก็เป็นของ Chanel Chance นะคะ ขวดสีชมพู ซึ่งขวดเขาก็จะเป็นลักษณะเอกลักษณ์ของเขาจริงๆนะคะ Chanel ฝาปิดของเขามันก็คล้ายๆเป็นพลาสติกไม่ใช่แก้วนะคะ ไม่หนักมาก ซึ่งเป็นอะไรที่นีน่าชอบ ขวดน้ำหอมที่ไม่ไม่หนักนะคะ ส่วนกลิ่นของเขานะคะ ก็จะเป็นกลิ่นหวานหอมสดชื่นสดใส แต่ไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบว่าหวานเลี่ยนอาเจียนอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นอะไรที่สดชื่นเหมาะสำหรับวัยรุ่นโดยทั่วๆไปนะคะ สามารถฉีดได้ตลอดเลยค่ะ ทั้งทั้งปีไม่ว่ากลางวันกลางคืนนะคะ ไม่ว่างานไหนๆ เป็นอะไรที่ใช้ง่ายมากนะคะ นีน่าก็ใช้มาเนี่ยขวดที่สามแล้วนะคะ ส่วนตัวนีน่านะคะ จะฉีด น้ำหอมตัวนี้นะคะ เฉพาะช่วงที่ summer นะคะ ในส่วนตัวแล้วจะฉีด summer มากกว่านะคะ แต่ถ้าบางอารมณ์ที่รู้สึกว่าแบบ โอ๊ย ฉันรู้สึกสดชื่น ฉันอยากฉีดก็จะฉีดตัวนี้ไปนะคะ ก็แนะนำนะคะ เป็นอะไรที่สาวๆหลายคนเนี่ยจะต้องมีติดบ้านไว้เลย อ่า อันดับ ที่สองนะคะ อันดับที่สองที่นีน่าให้ก็เป็นของ Chanel นะคะ แกเบียนนะคะ อันนี้เป็นขวดแรกนะคะ ซึ่งขวดของเขาจะไม่หนักมากนะคะ อ่า ส่วนฝาของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นฝาสีทองอ่อนๆนะคะ เนื้อ matte ไม่ออก shimmering อะไรนะคะ ก็เป็นอะไรที่เก๋สไตล์ของ Chanel อีกเหมือนกันนะคะ ซึ่งกลิ่นของเขานะคะ นีน่าจะ อธิบายยังไงดี มันจะเป็นกลิ่น มันจะมีหลายกลิ่นอะมันจะให้ความรู้สึกแบบหลายกลิ่นทั้งกลิ่นดอกไม้แล้วก็กลิ่นของเปลือกผลส้มอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าซึ่งกลิ่นมันเหมือนแบบว่า มันจะมีสองสามกลิ่นในเหมือนแบบว่าเออคือถ้าตอนฉีดใหม่ๆกลิ่นมันจะเป็นแบบกลิ่นประมาณดอกไม้สักครั้งหนึ่งมันจะเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นผลไม้เปลือกส้มอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็ คือฉีดแล้วมันจะให้ความรู้สึก เป็นลักษณะผู้หญิง มีความมั่นใจนะคะเป็นผู้หญิงหวานอ่าเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหาคือเวลาฉีดแล้วก็คือหลายๆคนจะต้องหันมามองนะไม่ใช่หันมาตบนะคะคือหันมาแล้วแบบว่าคือสงสัยอะไรอย่างนี้แบบเธอใช้อะไรเนื้อตัวหอมมากอะไรอย่างนี้นะคะกลิ่นนี้ประมาณนั้นนะคะ อืมกลิ่นติดทนนานไหมสำหรับตัวนี้น่าก็คิดว่าติดทนพอสมควรนะคะแล้วเวลาฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้นะคะนีน่าจะฉีด ยังไงดีเวลาออกไปเที่ยว ดินเนอร์ด้วยนะคะก็คือเหมือนว่าฉีดได้ตลอดนะคะแล้วแต่ความรู้สึกนะคะเวลาฉีดน้ำหอมเนี่ยเอาความรู้สึกตัวเองมาเป็นหลักเลยนะคะ ก็นะคะสาวๆก็ลองดูนะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะที่นีน่าให้นะคะก็เป็นของหลุยส์วิตตองนะคะ กลิ่นของเขาก็คือกลิ่น Apogee นะคะ ซึ่งนีน่าเนี่ย ชอบในรูปแบบของขวดของเขานะดูง่ายๆสบายๆฝาของเขาเป็นฝาสีดำเป็นแม่เหล็กนะคะดูดอย่างนี้นะคะคือนีน่าชอบนะคะ ส่วนในกลิ่นของเขานะคะกลิ่นของเขาเนี่ยฉีดครั้งแรกนะคะนีน่ามีความรู้สึกว่านีน่าหลงรักตัวเองนีน่าอยากจะร่วมรักตัวเองมากนะคะ อ่านีน่าได้แบบทดลองมาก่อนนะคะตอนที่ได้อะไปซื้อผ้าพันคออ่าให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสสามีนะคะแล้วทีนี้ เอส เอ เขาก็เลยอ่า ให้ น้ำหอมสามกลิ่นมาให้นีน่านะคะนีน่าก็ฉีดตัวนี้แล้วก็ชอบมากนะคะก็เลยบอกสามีนะสามีนีน่าก็เลยไปซื้อให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสเมื่อปี สองพันสิบหก นะคะ ฉีดแล้วก็คือเหมือนแบบว่า เป็นลักษณะที่ว่าเป็นผู้หญิงที่มีความคล่องแคล่วเป็นผู้หญิงที่น่าลุ่มหลงนะคะอุ้ยกรี๊ด <laughs> เป็นอะไรที่น่าสัมผัสนะคะกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ ไม่รู้ว่านีน่าอธิบายไม่ถูกนะเป็นกลิ่นดอกลิลลี่นะคะที่เขาบอกแล้วเป็นกลิ่น ดอกไม้หลายตัวเป็นกลิ่นที่ดอกไม้ตัวนั้นอยู่บนภูเขาสูงนะคะ คือชอบชอบมากจริงๆนะคะ ถ้าหมดนีน่าก็แน่นอนจะไปซื้ออีกนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่านะคะ คือถ้าหมดแล้วเราสามารถเอาไปเติมได้ที่ร้านนะคะ ก็จะได้ถูกกว่าตอนที่เราซื้อทั้งขวดแบบนี้นะคะ ก็เป็นกลิ่นที่นีน่าให้เป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นกลุ่มน้ำหอมเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งเอามานำเสนอนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แล้วเผื่อบางคนอาจจะสนใจนะคะ ก็เป็นอะไรที่ส่วนตัวมากนะคะ ในการเลือกซื้อน้ำหอมยังไงก็ลองไปดูที่ร้านนะคะ การซื้อน้ำหอมของนีน่านะคะ ง่ายๆเลยคือขอแบบทดลองเขามาใช้ก่อนสักอาทิตย์นะคะ ถ้าเผื่อชอบค่อยกลับไปซื้อ เพราะว่าราคาน้ำหอมเนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆนะคะ เราคือเป็นอะไรที่เราต้องใช้ประจำเป็นกลิ่นอะไรของเรานะคะ ก็นั่นแหละค่ะเพื่อนๆถ้าชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ และก็คอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ให้นีน่าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในวิดีโอต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย